เครียดจนต้องทำร้ายตัวเองครับ เมื่อเป๊ป กวาร์ดิโอลาส่งสัญญาณว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้อาจอาการหนักกว่าที่คิดครับ นอกจากจะช็อกกับผลการแข่งขันที่ไม่สามารถชนะใคร ติดต่อกันเป็นนัดที่ 6 แล้วนะครับสำหรับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับซึ่งเรียกได้ว่านะครับต้องช็อกไปยิ่งกว่าเมื่อเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับกุนซือของทีมนั้นถึงขั้นต้องทำร้ายตัวเอง จนเป็นรอยแดงชัดนะครับซึ่งมองดูเผินๆแล้วการที่เป๊ปทำแบบนั้นครับก็อาจจะเกิดจากการโมโหตัวเองนะครับที่ทีมเนี่ยมีผลงานอันย่ำแย่ และไม่ได้เป็นไปตามเป้าที่เจ้าตัวเนี่ยต้องการ แต่หากมองลึกลงไปครับการที่เฮดโค้ชชาวสเปนรายนี้เนี่ยถึงกับลงไม้ลงมือทำร้ายตัวเองครับมันบ่งบอกหลายๆอย่าง ซึ่งเรียกได้ว่าเจ้าตัวเนี่ยอาจจะเครียดมากนะครับแล้วก็พยายามครับที่จะทำให้เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยกลับมาสู่การทำผลงานได้ยอดเยี่ยมอีกครั้งนั่นเองครับซึ่งในการทำร้ายตัวเองครับมันบอกอะไรกับเราได้บ้างครับโดยปกติแล้วการที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะเริ่มทำร้ายตัวเองครับหลายๆคนเนี่ยคงคิดว่านั่นน่าจะมีปัญหานะครับเกี่ยวกับทางจิตหรือว่าซึมเศร้าหรือว่าเครียดนะครับแต่จริงๆแล้วครับการทำร้ายตัวเองเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งเหล่านี้นั่นหมายความว่าครับใครทุกคนบนโลกเนี่ยก็สามารถครับที่จะทำร้ายตัวเองได้แม้ว่าจะไม่ได้ป่วยก็ตามครับซึ่งในกรณีของเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับก็ถือว่าเข้าข่ายหลายๆข้ออย่างมากนะครับเพราะเขาเนี่ยรู้สึกนะครับ น่าจะ fail อย่างมากนะครับเพราะว่าไม่ชนะใครมา 6 นัดติดต่อกันแล้ว จึงไม่แปลกครับที่เขาเนี่ยจะเริ่มทำร้ายตัวเองแบบนั้นครับเพราะอย่างที่เรารู้ดีครับว่าเฮดโค้ชรายนี้เนี่ยถือว่าเป็น perfect man ครับหรือว่าคนที่จะต้องทำอะไรเนี่ยให้เป๊ะอยู่ตลอดเวลา เมื่อมาหลุดกรอบครับที่เขาตั้งไว้เนี่ยก็น่าจะรู้สึกนะครับเจ็บหนักแล้วก็รู้สึกแย่กับตัวเองแบบสุดๆแบบนั้นนั่นเองครับและนอกจากผลการแข่งขันที่มันออกมาไม่เป็นใจแล้วนะครับเป๊ปเนี่ยน่าจะยังคงต้องเจอกับความกดดันหลายๆด้านครับไม่ว่าจะเป็นการพึ่งต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสร ตัวนักเตะที่ประสบปัญหาการบาดเจ็บนะครับรวมไปถึงไม่สามารถใช้ทีมที่ดีที่สุดได้ และด้วยศักดิ์ศรีความเป็นแชมป์เก่าครับเรียกได้ว่ามาถึงจุดนี้เนี่ยก็น่าจะเห็นภาพแล้วนะครับว่าเป๊ปเนี่ยต้องแบกอะไรไว้บ้างครับก่อนที่ครับสุดท้ายเนี่ยมันจะระเบิดออกมาในเกมที่เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเสมอกับเฟเนยูร์ดไปด้วยสกอร์3-3 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นเองครับโดยย้อนกลับไปครับก็มีอีกหนึ่งกุนซือครับที่เคยนะครับประสบปัญหากับสถานการณ์ที่เรียกว่าคล้ายๆกันแบบนี้ครับนั่นก็คือเจอร์เก้นคล็อปครับกุนซือของหงแดงลิเวอร์พูลในตอนนั้นครับลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยประสบปัญหาครับฟอร์มย่ำแย่แบบนี้เลยทีเดียวครับพ่ายติดต่อกันหลายนัดเลยทีเดียวครับจนนะครับเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเขาเนี่ยรู้สึกเหนื่อยนะครับแล้วก็หมดพลังงานครับไม่สามารถนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้ลิเวอร์พูลเนี่ยกลับมาทำผลงานได้ยอดเยี่ยมอีกครั้งจนในฤดูกาลถัดมาครับเยอร์เก้นคล็อปเนี่ยที่สามารถผ่านนะครับช่วงเวลานั้นไปได้ตัดสินใจครับวางมือจากการเป็นโค้ชของหงแดงลิเวอร์พูลเลยทีเดียว ส่วนในรายของเป๊ปครับก็เรียกได้ว่าหนักกว่าเจอร์เกนคล็อปพอสมควรนะครับเนื่องจากการทำร้ายตัวเองครับก็เรียกได้ว่าน่าจะมีปัญหาทางด้านจิตใจพอสมควรนะครับส่วนนี้เนี่ยน่าจะต้องดูแลกัน เรียกได้ว่าอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวครับและหวังว่าเขาเนี่ยจะสามารถผ่านช่วงเวลาอันเลวร้ายครั้งนี้ไปได้ครับให้กำลังใจครับสำหรับกุนซือของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับโอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง Midlane Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ See you again ครับผม